ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำภาพเคลื่อนไหวในลักษณะเทคกระพริบแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ มาที่ Tool นี้ Type Tool จากนั้นก็พิมพ์บนชิ้นงาน พิมพ์ข้อความ คลิก เปลี่ยนสี เพิ่มขนาดนิดนึง เขียนให้หมายถูก จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราพิมพ์ Type Type Tool เข้าไปแล้วมีข้อความขึ้นมา และตรงบริเวณ Layer หน้าต่างหน้าต่าง Layer นะคะ มันจะมี Layer Text ขึ้นมา หนึ่ง อัน ให้เราคลิกขวาตรงบริเวณแท็บ พื้นที่สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ คลิกขวา ในการคลิกขวาในพื้นที่ในบริเวณพื้นที่รูปตัว T กับบริเวณแท็บตรงนี้จะได้ผลต่างกัน ลองคลิกขวานะคะ นี่นี่มันจะเป็นในส่วนของการ select พื้นที่งาน แต่ส่วนนี้จะเหมือนลักษณะเป็นพวก property ให้ทำการเลือก duplicate layer นะคะ การ duplicate layer มันจะเหมือนเป็นการทำซ้ำ การ copy ข้อมูล คลิก แล้วก็เลือก โอเค ตัว copy มันจะมีคำว่า copy ข้างหลัง ในส่วนของต้นฉบับก็จะอยู่ข้างล่างตรงขึ้น ถ้าเราไม่แน่ใจให้ลองทดลองปิดตรงลูกตา ทีนี้เราจะทดลองเปลี่ยนสีนะคะ ให้ดับเบิลคลิกในส่วนของตัว Test Copy ดับเบิลคลิกตรงบริเวณนี้ เพื่อทำการเปลี่ยนสี เขียว โอเค เปลี่ยนสี ลองทดสอบดู ข้างบนจะเป็นสีเขียว ข้างล่างจะเป็นสีแดง จากนั้นไปที่หน้าต่าง Windows เลือก Animation ทำการสร้างซีนมา สาม ซีน ใช้เทคนิคเดียวกันกับที่เคยได้ทดลองกันครั้งก่อนหน้านี้นะคะ มาที่ซีนสอง เลือกปิด สีเขียว มันจะเป็นลักษณะสลับสี เขียว แดง เขียว ลองเพย์ดู ทีนี้เราก็จะได้ font ที่เป็นลักษณะกระพริบแล้ว ในกรณีที่เราต้องการให้มันเฉียงแนวขึ้นลงหรือแนวเฉียง เก้าสิบ สี่สิบห้า องศา ก็ใช้หลักการเดียวกัน ก็คือมาทำที่ตัว Copy นะคะ แต่ก่อนที่ทำให้มาคลิกที่ซีนที่หนึ่ง ทำการ move ตัว text copy คือ text สีเขียวนี้ ขึ้นไป สี่สิบห้า องศา ในซีนหนึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีสองอัน เราต้องการให้เห็นสีแดงอันเดียว ไม่ให้เห็นสีเขียว เราก็ปิดลูกตาสีเขียว มาที่ซีนสอง ให้เห็นสีเขียวแต่ไม่ให้เห็นสีแดง เราก็เลือกเปิดสีเขียว ปิดสีแดง อันที่สามต้องให้เห็นสีแดงนะคะ แล้วลองมาเทสกันดู มันก็จะได้ลักษณะเทคเปลี่ยนสีแล้วก็กระพริบค่ะ